ก็วันศุกร์ที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมาคอนเนอร์ปลดเลเวล หกสิบห้า ให้เราแล้วนะครับผม และด่านเวลที่ไวที่สุดเนี่ยผมคิดว่ายังไงก็เป็น dungeon ชาบูนะ โดยเฉพาะถ้ามีหมาเปรตเนี่ยยังไงก็ไวนะครับผม ตี้ของผมเนี่ยก็ลงมีหมาเปรตแบกอยู่คนเดียวนั่นแหละฮะ ก็ ยี่สิบ อย่างมากก็ ยี่สิบห้า นาทีนะฮะ จริงๆ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นาที ยี่สิบสี่ นาทีด้วยซ้ำก็แต่ผมก็ยังเห็นเนี่ยมันมีดราม่าในกลุ่มเนี่ยว่าคนเนี่ยไม่ค่อยผ่านกันหรือว่าลงแล้วแพ้ลงแล้วตายแกะตัวเดียวแบกไม่ไหวอะไรอย่างงี้นะครับวันนี้ผมก็จะมาสอน trick แบบรวบรัดเลยนะว่าทำยังไงถึงจะผ่าน dungeon ชาบูโดยจะเป็น trick สำหรับน้องแกะเป็นหลักนะครับผมแต่จริงๆตำแหน่งอื่นฟังไว้ก็ก็ได้นะฮะมันก็เป็น trick ที่ใช้ได้ผลดีเลยล่ะอ่าอย่างแรกเนี่ยผมขอ confirm เลยว่าแกะตัวเดียวเนี่ยสามารถแบก dungeon ชาบูได้อย่างแน่นอนนะครับผมก็แบกตั้งแต่เวลห้าสิบห้านั่นแหละครับก็ก็สบายนะก็คือผมกล้าพูดว่าตั้งแต่ลงสองครั้งแรกเนี่ยผมลงสองครั้งแรกกับผมแพ้เว้ยแพ้ด่านกวางนั่นแหละ แล้วหลังจากนั้นผมไม่เคยแพ้ dungeon ชาบูอีกเลย ผมไม่เคยตายด้วยซ้ำไม่เคยตายเพื่อนไม่เคยต้องใช้ยาชุบผม ผมไม่เคยตายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ขอยืนยันเลย อาจจะงงว่าทำไมต้องเป็นไกด์สำหรับแกะนะครับ เพราะว่าสำหรับปาร์ตี้ทั่วไปเนี่ยแกะเป็นสันหลังของปาร์ตี้นะครับผม ถ้าแกะตายเท่ากับปาร์ตี้นั้นจบสิ้นแล้วครับผม แค่นั้นเอง เอางี้เลยนะครับสำหรับตัวละครอย่างแกะหรือว่าอาจจะเป็นตัวอื่นด้วยนะ ตัวการจะตายได้เนี่ยในดันชาบูเนี่ยมันมีอยู่แค่ สามสี่ อย่างเท่านั้นแหละครับ อย่างแรกเลยอ่ะผมให้เวเนโรก่อนเลย เวเนโรนี่ตัวกระจอกเลยครับผม เพราะเวเนโรเนี่ยมี skill แค่สาม skill เท่านั้น อย่างแรกเนี่ยมันจะเป็น skill การปาน้ำแข็งออกมา ห้า แฉก ซึ่งอันนี้เดินหลบโง่ๆเลยไม่มีอะไร easy อีกอันนึงก็เป็นโคตรพ่อโคตรแม่ Frost Blast นะครับผมก็คือเป็นการระเบิดพื้นน้ำแข็งใส่เราซึ่งมีระยะที่กว้างมาก อันนี้เนี่ยถ้าคุณวิ่งมากกว่า ห้าจุดห้า แล้วคุณรู้ตัวว่าคุณแบบโดนล่อ haste อยู่อะคือแบบไอเวเนโรมันเล็งคุณนะ คุณเดินอย่างเดียวคุณเดินไม่หยุดเลยห้ามคือถ้าเป็นแกะเนี่ยเวลาจะใช้ skill เนี่ยให้ใช้ตอนที่หลังจากมันใช้ Frost Blast ไปแล้ว แล้วมันกำลังจะไล่ไอ้ปาน้ำแข็งห้าแฉกใส่เรานะค่อยๆฮิวเพื่อนตอนนั้น หรือว่าเดินไปค่อยฮิวเพื่อนก็ได้ แต่แต่อย่าหยุดเดิน ถ้ารู้ว่ามันกำลังจะไล่ Frost Blast อย่าหยุดเดิน skill ที่ สาม ของเวเนโรเนี่ยก็คือทำ damage น้ำแข็งรอบตัว แล้วก็คนที่โดนเนี่ยก็จะโดนน้ำแข็งล็อกเท้าไว้นะครับผม ซึ่งจะเป็นการล็อกขั้น ห้า นะ ตอนนี้แกะก็ยังไม่สามารถล้างได้นะครับ ก็เป็น skill ที่น่ากลัว ถ้าเกิดตัว damage โดนแล้วมีตัว damage เพียงตัวเดียวเนี่ยจะโดนวนอย่างนั้นจนกว่าเอ่อมันจะไปเล็งตัวอื่น ววิธีแก้ก็คือกด quick heal ไม่ยั้งครับ น่าจะมันก็เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวมันก็เลิกเองอ่ะเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะสนใจคน heal แทน ไอต่อมา absolute zero ของไอพวกผีผ้าห่ม ไอนี่คือคุณเลือดมากกว่า ห้าร้อยยังไงก็รอดเว้ยแค่นั้นจบ อันนั้น easy อ่ะต่อมาไอป้าป้าเพนกวินไอป้าป้าเนี่ยครับผมคือมันก็น่ากลัวแค่ท่าแทงแหละ ก็คือถ้าคุณคุณเป็นแกะเนี่ย คุณห้ามไปเอ่ออยู่ใกล้มันแค่นั้นเองให้อยู่ห่างไว้เพราะว่าท่าสไลด์มันเนี่ยค่อนข้างก็ก็ก็ไกลนะแต่คือถ้าเกิดคุณอยู่ไกลๆไว้ก่อนเนี่ยคุณจะไม่โดนทุกฮิตเกือบลืมบอกเรื่องป้าป้าเพนกวินคือผมไม่แน่ใจนะ แต่ผมสังเกตว่าถ้าเลือดมันเต็มเนี่ยมันไม่เคยใช้ท่าสไลด์เลยเว้ยคุณ ต่อมาเราก็มาคุยเรื่องวิธีการผ่านฉากกวางกันเลยดีกว่า ซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นแกะหรือเป็นตัวอะไรนะ ผมแนะนำว่าคุณควรจะกินยา อาร์ พี ที่ทำให้เลือดของคุณเป็นพันสองแล้วก็กินแซนด์วิชตามที่บวกเลือดไปอีก สี่ร้อย ยังไงก็เป็นของที่ต้องมีครับ เออถ้าเกิดคุณเวลมาจนถึงเวล ห้าสิบเนี่ยยังไงคุณก็พอซื้อยา อาร์ พี ขั้น สาม ได้แน่นอน อ่ะ อันนี้ก็โอเคทุกคนนะ ในส่วนของกวางเนี่ย skill ที่น่ากลัวที่สุดก็คือการพุ่งชนใช่ไหมเพราะว่ามันทำ damage ได้ประมาณพันหนึ่งเลยนะ ก็จะเห็นว่าตอนผมเล่นแกะเนี่ยผมจะไม่พยายามเอาตัวไปเข้าใกล้มันมากนะ แต่ว่าด้วยความที่ตอนนี้เนี่ยพวกผมเนี่ย chill กันมากแล้วเพราะว่าแบบมันง่ายมากเลยสำหรับพวกผมตอนนี้ที่เวลจะหกห้ากันแล้วนะ ก็ก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยอะไรกัน แต่ก็จะเห็นว่าผมเนี่ยก็ยังเอาตัวห่างออกมาจากมันอยู่ดี แล้วทีนี้ลองดูตัวที่ผมล็อกไว้นะ อันนี้หนึ่งครั้ง คือกวางเนี่ยจะพุ่งหลังจากใช้ skill ปกติไปแล้วสามครั้ง อันนี้ล้างเป็นครั้งที่สองนะ อ่าเมื่อกี้ skill พื้นน้ำแข็งเป็นหนึ่งล้างเป็นครั้งที่สองอ่า skill น้ำแข็งอีกเป็นครั้งที่สามเนี่ย ตัวเนี้ยพุ่งแน่นอนครับผม ตัวที่ผมกำลังล็อกเป้าอยู่เนี่ยพุ่งแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าเห็นไหมมันจะพุ่งแน่นอน คือถ้าเกิดคุณเป็นแกะเอ่อที่จริงจังเนี่ยแบบว่ายังเวลแรกๆเนี่ยสิ่งที่คุณต้องทำเนี่ยก็คือการที่ เอ่อไอ้นี่มันครับล็อกมันก็คือคุณนับเลยหนึ่ง สอง สามล็อก แล้วคุณรอรอแป๊บหนึ่งแล้วล็อกเลยคือล็อกเออไอ้พวกนี้มันชาน้อยฮะมันจะโดนล็อกคุณแน่นอนอยู่แล้ว ข้อสังเกตเกี่ยวกับ skill พุ่งนะครับมันจะใช้ก็ต่อเมื่อเลือดมันประมาณเอ่อต่ำกว่า หมื่นสองพันห้าร้อย นะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเท่าไหร่เนาะแล้วก็เมื่อเลือดมันต่ำกว่า เจ็ดพันห้าร้อย นะครับบางครั้งเนี่ยการใช้เพียงแค่สองการโจมตีเนี่ยก็จะทำการพุ่งแล้วครับผมอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องระวังแต่ยังไงซะถ้าเกิดคุณเอาตัวออกห่างมันเนี่ยคุณจะไม่โดนมันแน่นอนนะครับ skill ต่อมาก็คือ skill พายุรอบตัวนะครับผมซึ่ง skill นี้จะ trigger ก็ต่อเมื่อเลือดต่ำกว่า เจ็ดพัน นะครับผมซึ่งวิธีสังเกตเนี่ยก็คือลองลองดูมันพุ่งก่อนเนี่ยหลังมันพุ่งนะจะเห็นว่ามันพุ่งใช่ไหมหลังจากนั้นเนี่ยมันจะใช้การโจมตีครั้งที่สองเนี่ยเป็นพายุเสมออ่ะเห็นไหมอันนี้ก็คือตีหนึ่งทีอันนี้พายุแน่นอนร้อยล้านเปอร์เซ็นต์อ่ะเป็นไงพายุพายุก็นับเป็นการโจมตีนะครับจะเห็นว่าหลังจากมันพายุเนี่ยมันขวิดทีนึงใช่ไหมแปลว่าผมรู้แล้วว่ามันจะพุ่งเพราะผมนับพายุเป็นสองผมนับขวิดหัวเป็นสามเพราะฉะนั้นอ่ะ skill ต่อมาที่มันจะใช้ก็คือการพุ่งแน่นอนก็ถ้าเกิดย้อนกลับไปดูเนี่ยก็จะเห็นว่าผมใช้ล็อกก่อนเลยนะซึ่งก็เกิดจากการที่ผมนับในใจแล้วเนาะตีธรรมดาเป็นหนึ่งมันพายุเอ้ยผมนับสองมันขวิดหัวใส่เพื่อนผมผมนับสามอ่ามึงจะพุ่งแล้วนี่นะก็ trick ทั้งหมดก็มีแค่นี้แหละครับถ้าจะให้ผมลืมพูดเนี่ยก็จะมีเรื่องของการที่ในฉากกวางเนี่ยคุณจะต้องตีไอเพนกวินเพนเน่ก่อนนะ เออตีตีมันก่อนนะอย่าไปตีกวางก่อนนะเพราะไอ้นี่ปวดมากนะฮะสุดท้ายเนี่ยก็จะอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับยาที่แกะใช้นะครับผมส่วนตัวเนี่ยผมก็จะพกเป็นในส่วนของยา เอ็ม พี กระต่ายยา เอ็ม พี ร้านค้าแล้วก็ยา เอ็ม พี Cash นะครับผมซึ่งยา เอ็ม พี Cash เนี่ยคุณสามารถเอ่อใช้ข้อมือของคุณเนี่ยแลกมาได้นะครับเอ่อ trick ในการหมุนไม่ยากนะฮะก็แค่หมุนเมาส์ให้เท่ากันเสมอครับแค่นั้นเองไม่ไม่ต้องหมุนเร็วนะแค่หมุนให้เท่ากันเสมอเวลามันจะพอดีแล้วก็เออมันอาจจะเลยไปเป็นหูฟังได้ก็พยายามอย่าให้เลยก็แบบเอาแบบพอพอเห็นคุณฟังปุ๊บคุณแบบผ่อนแรงเลยเห็นหูเห็นหูฟังตอนคุณหมุนนะคุณผ่อนแรงเลยเว้ยคุณก็จะได้ยา เอ็ม พี แน่นอนอ่ามันบวกร้อยหนึ่งเลยนะเท่านี้ก็หมดปัญหาเรื่องยา เอ็ม พี แล้วครับถ้ามีอีกเล็กๆน้อยๆก็อาจจะเป็นเรื่องของการเล่นกระต่ายเนาะแต่ผมว่าแกะเนี่ยก็ควรจะเล่นกระต่ายเป็นตัวรองอยู่แล้วนะฮะเพื่อเอาซับต่ายนะครับผมสำคัญนะฮะ ไหนๆก็ไหนๆไหนๆก็ไหนๆครับอันนี้ผมก็จะโชว์ว่า skill ปัจจุบันของผมเป็นยังไงนะก็คือหน้าตาอย่างนี้เป๊ะๆเลยนะครับผมซึ่งผมรีแบบนี้เนี่ยเพราะว่าจะลงชาบูนะครับผมในตอนนั้นนะคือมันแพ้สองทีไงแม่งหัวร้อนกูรี skill เพื่อแบบลงดันชาบูโดยเฉพาะเลยแล้วกันซึ่งไอ้ที่สำคัญจริงๆเนี่ยมันก็จะมีแค่ฟรี cash แล้วก็ลด เอส พี สาย C นะครับผมซึ่งทำให้ quick heal ได้รัวๆเนาะแค่นั้นเองนอกนั้นก็อัพยังไงก็ได้นะครับผมผ่านได้เหมือนกันไม่ค่อยต่างกันครับ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นแกะหรือไม่ได้เป็นแกะนะครับก็ลองผมอาจจะพูดเร็วนะลองไปเอ่อย้อนๆฟังหลายๆรอบดูนะครับผมทำให้สั้นๆอยู่แล้วครับผมไม่เสียเวลามากหรอก เจ๋ง